สินเจียยุอีชินนี่หัวชายครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีเช้าวันพุธครับผม วันนี้วันตรุษจีนนะครับ สวัสดีวันตรุษจีน สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube ช่องลุงสิน ชาแนล และก็ ช่อง Facebook น้ำโขงเมืองนครนะครับ วันนี้ก็ ออกมาทำงานครับ ตามปกติโรงงานไม่ได้หยุดครับตรุษจีน <coughs> ตรุษจีนเราก็ทำงานปกติครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนโน้น วันนี้จีนยุคใหม่ครับผม จีนยุคใหม่เราจะไม่นั่นครับ คือ สมัยก่อนคือตรุษจีนต้องหยุด สมัยก่อนที่ผมเข้ากรุงเทพไปใหม่นะ ตอนนั้นไปทำงานอยู่ที่โรงกลึง โรงกลึงที่ซอยเพชรเกษมสิบห้า เข้ามากรุงเทพใหม่ๆเลย กำลังละอ่อนเลยตอนนั้น ไม่เคยเข้ามากรุงเทพพอดี น้องสาว เขามาทำงานบ้านอยู่แถวนั้นแหละ พอดีโรงกลึงเขาอยากได้คนไง เขาก็เลยกลับบ้านไปแล้วก็ พ่อ พ่อของน้องสาวอ่ะ คือพูดง่ายๆสมัยก่อนที่ที่บ้านนอกน่ะเขาเรียก เขาเป็นเพื่อนของพ่อเขาเรียกอะไร อีสานเขาเรียกพ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยวอ่ะ <laughs> พ่อเสี่ยว เลยก็ได้คนงานเขาเลยพามาฝากที่โรงกลึง มาสองคนกับน้องอีกคนหนึ่ง แต่เขารับคนเดียว พอดีน้องคนนึงก็เลยพาไปฝากที่โน่นที่บางรัก ทำงานบางรัก ก็แยกกันอยู่ มากรุงเทพใหม่ได้เดือนหกร้อยครับ ค่ากับข้าววันละสามสิบบาท สมัยก่อนนั้นนะ ตั้งแต่ กี่ปีขึ้นหลังวะ นานแล้ว พศอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้วแหละ ตั้งแต่สิบแปดปีอะ น่าจะสามสิบปีที่แล้ว เพราะตอนนั้นสิบแปดยังไม่เกณฑ์ทหารเลย ตอนนั้นสิบแปดปีแหละมาอยู่โรงกลึงที่ท่าพระเองนะ เขามา เดือนแรกเถ้าแก่บอกให้หกร้อย ขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งทำงานได้อาทิตย์หนึ่ง ให้เก้าร้อย ให้เก้าร้อยพอ พอสิ้นเดือนมาเถ้าแก่บอกว่า ว่าให้หรือพังจิกครับ <laughs> เงินเดือนผมเดือนหนึ่งขึ้นสามเที่ยวได้พันเจ็ดแต่ก็อยู่พันเจ็ดนะครับยังไงอยู่พันเจ็ดนาน เมื่อก่อนก็เยอะนะพันเจ็ดนะสมัยก่อนสามสิบปีที่แล้วอ่ะ เดือนพันเจ็ดนี่ก็ถือว่าได้เยอะแล้ว ทำสามเดือนสี่เดือนได้ สองพันกว่าสองพันห้าสองพันเท่านี้แหละ ตรุษจีนทีเมื่อก่อนตรุษจีนทีเขาให้อังเปานะ แล้วแก่ที่ที่อยู่โรงกลึง ให้อังเปา สามเท่าของเงินเดือน โอ้ได้เยอะเมื่อก่อนคือสามเท่าของเงินเดือน เงินเดือนก็ ปีแรก มาปีแรกพันเจ็ดใช่ป่ะพันเจ็ดนี่จะได้อยู่ประมาณสองเท่า สองเท่าหรือเท่าหรือหรือเท่าตัวนี่แหละจำไม่ได้เดือนปีแรกอ่ะ เพราะเราอยู่ใหม่ๆโอ้ลูกพี่เงินเดือนห้าพันได้สามเท่าดูดิ หมื่นห้าโอ้สมัยก่อนหมื่นห้าเยอะมาก ลูกพี่คนชลบุรี ลูกพี่ก็เป็นช่างเชื่อมไง ได้ หมื่นกว่าพอตรุษจีนทีเอาแล้วเจ๊ เจ๊กับลูกชายมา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  <laughs> พอได้อั่งเปาเสร็จตั้งวง <laughs> ตั้งวงเลยปิดบ้านตั้งวงเออ เจ๊เป็นเจ้า <laughs> ลูกเป็นคนเจ๊เป็นคนเจ๊เป็นเจ้ามือลูกชายเป็นคนจ่ายตังค์ <laughs> สมัยก่อนเล่นปกเด้งกัน แต่ถ้าแก่สมัยนั้นเราเล่นไม่เป็นหรอกคนก็ไปนั่งดู ก็อยู่มากับแกประมาณสามสี่ปีมั้ง ก็เลยออกไปเย็บผ้า พอเย็บผ้าเสร็จก็เช่าบ้านแกนะอยู่ ออกจากแกก็เช่าบ้านแกแกมีบ้านเช่าไงแล้วก็เช่าบ้านแกอยู่เนี่ย เย็บผ้าเสร็จพอเย็บผ้าเสร็จเบื่อเย็บผ้า พอดีหน้าบ้านเช่าเขาขายกับข้าวอยู่ ตอนนั้นประมาณปีสามสี่ ขายกับข้าว เราก็อ่ะเขาเลิกพอดีเราก็เช่าต่อเซ้งต่อเขาไป ขายกับข้าวได้ปีหนึ่งสองปีเนี่ย เกิดปฏิวัติอีก ปีสามห้าโอ้โหไปซื้อของที่ วงเวียนใหญ่เนี่ยวิ่งชิบหายพอรถทหารมาแล้ววิ่งเมื่อก่อนปีสามห้าใช่ไหม พวก ป้ายพวกตามไฟดงไฟแดงเนี่ยป้อมยงป้อมยามเมื่อก่อนปฏิวัติกันนะ กระจงกระจายแตกหมด ก่อนอ่ะโอ้แบบว่าแรงนะปีสามห้านะครับ เพื่อนเพื่อนที่พลาดกันก็ตายไปสองคน ไปแจกซองผ้าป่า ตอนห้าโมงมั้ง คน ร้อยเอ็ด กับคน ยโสธร เมื่อก่อนช่างหอช่างหอกับช่างพงช่างหอกับแซมต่อเป้ามั้ง เมื่อก่อนที่หัดเย็บผ้าอยู่ผมออกมาแล้วแหละออกมาจากโรงงานเย็บผ้าแล้วแหละมาขายกับข้าว แจกซองผ้าป่ากำลังกลับมาจากนี่ลงไอ้สะพานบางไผ่เนี่ยโดนยิงตรงสะพานบางไผ่ ไม่รู้ใครยิงอะจับมือใครโดนไม่ได้ช่วงนั้น ไอ้ วันนี้ช่วงนั้นของแพงด้วยเรายังเด็กด้วยแหละเรื่องของเรื่อง บริหารเงินไม่เป็นก็เลยไม่เข้าท่าอ่ะเลิก ก่อนขายของสนุกน้องชายก็ทำงานอยู่ซอยเพชรเกษมสิบเจ็ด เออน้องชายก็ โรงงานเขาเลิกเหมือนกัน น้องชายก็หนีไปอยู่เชียงใหม่ ไปทำสวนลำไยเชียงใหม่ โน่นแหละไปทำสวนลำไยเชียงใหม่จนโน่นแหละจน จนได้เนี่ยเออไปได้แฟนที่เชียงใหม่ เราก็ขึ้นไปตามกับพ่อเอ๊ะหายไปไหนให้ที่อยู่มาขึ้นไปตามกับพ่อสองคน ตามเชียงใหม่อยู่สวนลำไย พอดีแม่เลี้ยงเขาก็ ไปติดไปจีบสาวที่โน่นแหละทุกวันแฟนเขาทุกวันนี่แหละ จีบสาวที่โน่นแม่เลี้ยงเขาก็เลยเออ เขาก็รักกันนะน้องชายมันเป็นคนขยันนะ พวกแม่อุ้ยแม่อะไรเขาก็เออสงสารมันก็เลยไปขอแต่งงานให้ เราก็อยู่โน่นเลยมีลูกมีเต้าแล้วสองคนได้ลูกเขยแล้วตอนนี้น้องชายที่เชียงใหม่ มันมีทรงมีสวนลำไยสบายแล้วเขาอะ ลำบากแต่เรานี่แหละ <laughs> อย่าไม่เป็นตัวเป็นตนอยู่ สบายแล้วเขาขายลำไยปีหนึ่งก็ได้หลายตังค์ ปีไหนลำไยเป็นราคาก็เออได้เยอะอยู่ พอสวนตัวเองหมดก็ไปหารับจ้างขึ้นลำไยอย่างเงี้ยน้องชาย น้องชายกับน้องสะใภ้เขา เป็นชาวสวนดีนะเขาไม่ค่อยพวกนั้นไม่ค่อยมากรุงเทพหรอก เขาไม่ค่อยชอบ เรามัน มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ป่ะ อยู่กรุงเทพตั้งแต่สิบเจ็ด สิบแปด ถามว่าถ้ากลับไปบ้านเนี่ยทำไร่ทำนาได้ไหมก็ทำได้แหละครับเราโตมาจากชาวลูกชาวนา ไร่ทำสวนสบายแต่ใหม่ๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อยมันทำงานคนละอย่างมันเหนื่อยคนละแบบนะครับ ทำงานที่โรงงานนี่ก็เหนื่อยแบบหนึ่งทำงานเป็น ชาวไร่ชาวสวนนี่ก็เหนื่อยแบบหนึ่ง เหนื่อยคนละอย่างเราต้องค่อยๆบริหารจัดการ บริหารจัดการการทำงานของเราให้ ดีๆ พูดถึงตรุษจีนนะก็เลยไปโน่นเลย <laughs> ไปอดีต แต่วันนี้ตรุษจีนก็ไม่ค่อยไหว้กันแล้วไหว้กันไหว้ธรรมดา จีนรุ่นใหม่ เมื่อก่อนก็หยุดเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งเลยนะตรุษจีนอยู่โรงกลึงอ่ะหยุดเจ็ดวันเลยอาทิตย์แต่วันนี้ไม่มีแล้วทำงานเหมือนเดิม จีนรุ่น ประเทศจีนจีนรุ่นโลกาภิวัตน์ คือต้องปรับตัวเข้ากับโลก ประเพณีก็ยึดไว้แต่ กิจวัตรการทำงานเราก็ต้อง ทำไปแบบ โลกาภิวัตน์ตามโลกให้ทันอย่างเงี้ย ถ้าเรามัวแต่ไปยึดปฏิบัติประเพณีแล้วก็เรียบร้อย <laughs> แต่เราก็ไม่ทิ้งครับประเพณีเราก็ยึดไว้อยู่ เราไม่ทิ้งประเพณี ทุกเชื้อชาติแหละครับประเพณีไม่ทิ้งเมื่อก่อนอยู่บ้านนอกเหมือนกัน อยู่บ้านนอกเนี่ยเราเมื่อก่อนจะบุญจะใหญ่ก็มีบุญข้าวสากข้าวประดับดินด้วยป่ะประเพณีคนอีสาน เหมือนทางใต้ก็บุญเดือนสิบอย่างเงี้ย ทางใต้ทางแถวบ้านแฟนเนี่ยแถวสุรินทร์แถวศรีสะเกษเนี่ย เราก็จะมีบุญเดือนสิบบุญก็เข้าเหมือนกันแหละบุญข้าวสากข้าวประดับดินเหมือนกันแต่เรียกคนละอย่างกัน แล้วก็ยึดเมื่อก่อนเด็กๆรุ่นๆแล้วก็เนาะพอพอไม่บุญข้าวสาก อาจจะ